สวัสดีครับนักเรียนพบกับครูสุภนัสขโมดหรือครูโอมนะครับที่นักเรียนเห็นข้างหลังครูนี้ก็คือสถานีรถไฟหัวลําโพงครับซึ่งถ้าครูเดินทางโดยรถไฟธรรมดาจากหัวลําโพงไปเชียงใหม่ระยะทางประมาณ700กิโเมตรครูจะใช้เวลาเดินทางประมาณ14ชั่วโมงครึ่งครับแต่นักเรียนรู้ไหมครับว่าครูสามารถใช้เวลาเดินทางประมาณ2ชั่วโมงได้ถ้าครูเดินทางโดยรถไฟนี้ครับ รถไฟนี้เป็นรถไฟความเร็วสูงที่เรียกว่าแมกเลฟมีความเร็วเฉลี่ยสูงกว่า200-300ถกิโลเมตรต่อชั่วโมงมีความเร็วสูงสุดได้ถึง500-600ถกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับความพิเศษของรถไฟแบบแมกเลฟนี้คือการที่รถไฟลอยอยู่เหนือรางรถไฟด้วยแรงแม่เหล็กทําให้ตัวรถไฟกับรางรถไฟไม่สัมผัสกันนักเรียนคิดว่าการที่แมกเลฟลอยอยู่เหนือรางมีส่วนช่วยให้วิ่งเร็วกว่ารถไฟธรรมดาหรือไม่ครับ ถ้ามันช่วยมันช่วยยังไงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องแรงเสียดทานที่เราเรียนหรือไม่ครับเราจะไปหาคำตอบกันครับครูมีกล่องอยู่ใบหนึ่งวางบนโต๊ะแบบนี้ครับจากนั้นครูจะออกแรงผลักไปทางขวาโดยครูจะออกแรงเบาๆก่อนครับพบว่ากล่องไม่ขยับครับซึ่งนักเรียนทราบม,มาแล้วว่าการที่กล่องไม่ขยับเนื่องมาจากมีแรงเสียดทานระหว่างผิวด้านล่างของกล่องกับพื้นโต๊ะครับซึ่งแรงเสียดทานนี้เป็นแรงที่ต้านการเคลื่อนที่ครับ ครูมีคำถามครับถ้าครูผลักกล่องแล้วกล่องไม่เคลื่อนที่แรงเสียดทานจะมีขนาดและทิศทางเป็นอย่างไรครับครูมีตัวเลือกให้ด้วยครับโดยตัวเลือก A แรงเสียดทานจะมีขนาดเท่ากับแรงที่ผลักแต่มีทิศทางตรงกันข้ามส่วนตัวเลือก B แรงเสียดทานจะมีขนาดมากกว่าแรงที่ผลักครับ คำตอบก็คือตัวเลือก A ครับแรงเสียดทานจะมีขนาดเท่ากับแรงที่ผลักแต่มีทิศทางตรงกันข้ามเนื่องจากกล่องอยู่นิ่งแรงลับจึงเป็นศูนย์ครับแสดงว่าแรงเสียดทานที่ต้านการเคลื่อนที่จะต้องมีขนาดเท่ากับแรงที่ผลักแต่มีทิศทางตรงกันข้ามครับคราวนี้ครูจะผลักกล่องไปทางขวาเหมือนเดิมครับแต่ครูจะออกแรงมากขึ้นโดยจะผลักให้กล่องเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ครับแบบนี้ ครูมีคําถามครับถ้าครูออกแรงผลักกล่องแล้วกล่องเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่นักเรียนคิดว่าแรงเสียดทานช่วงที่กล่องเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่จะมีขนาดและทิศทางเป็นอย่างไรครับเหมือนเดิมครับมี2ตัวเลือกตัวเลือก A แรงเสียดทานจะมีขนาดน้อยกว่าแรงที่ผลักครับส่วนตัวเลือก B แรงเสียดทานจะมีขนาดเท่ากับแรงที่ผลักครับ คำตอบก็คือตัวเลือก b ครับแรงเสียดทานจะมีขนาดเท่ากับแรงที่ผลักแต่มีทิศทางตรงกันข้ามเนื่องจากช่วงที่กล่องเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่แรงลัพเป็นศูนย์ครับดังนั้นขนาดของแรงเสียดทานจึงเท่ากับขนาดของแรงที่ผลักแต่มีทิศทางตรงกันข้ามครับขนาดของแรงเสียดทานทั้งตอนที่กล่องยังไม่เคลื่อนที่และตอนที่กล่องเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่แตกต่างกันหรือไม่อย่างไร เรามาหาคําตอบจากกิจกรรมต่อไปนี้ครับครูมีอุปกรณ์ดังนี้ครับก็คือมีแท่งไม้แล้วก็มีถุงทรายครูจะเอาถุงทรายวางบนแท่งไม้แบบนี้ครับแล้วก็มีเครื่องช่างสปริงซึ่งจะเกี่ยวกับตัวตะขอบนแท่งไม้ผ่านเชือกแบบนี้ครับจากนั้นครูจะดึงออกแรงดึงผ่านเครื่องช่างสปริงครับให้ตัวแผ่นไม้เคลื่อนที่โดยครูจะให้หนักเรียนสังเกต แรงนะครับบนเครื่องช่างสปริงช่วงที่แผ่นไม้ย,ยังไม่เคลื่อนที่และช่วงที่แผ่นไม้เคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่นักเรียนลองสังเกต EN และเปรียบเทียบกันนะครับนําถุงทรายวางบนแผ่นไม้ ai, เกี่ยวกับแผ่นไม้ด้วยเครื่องช่างสปริงค่อยๆดึงเครื่องช่างสปริงช้าๆบันทึกค่าของแรงดึงเมื่อถุงทรายขยับแล้ว บันทึกค่าของแรงดึงขณะที่ถุงทรายกำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ <l ots> ช่วงที่ถุงทรายยังไม่ขยับแรงลับเท่ากับศูนย์แรงดึงจะมีค่าเท่ากับแรงเสียดทานเรียกแรงเสียดทานนี้ว่าแรงเสียดทานสถิตช่วงที่ถุงทรายขยับแล้วด้วยความเร็วคงที่แรงลับเท่ากับศูนย์แรงดึง จะมีค่าเท่ากับแรงเสียดทานเรียกแรงเสียดทานนี้ว่าแรงเสียดทานจนเมื่อเพิ่มแรงดึงมากขึ้นเรื่อยๆจากศูนย์แรงเสียดทานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโดยมีค่าเท่ากับแรงดึงจนเมื่อถุงทรายเริ่มขยับแรงเสียดทานมีค่าสูงสุดเรียกว่าแรงเสียดทานสถิตสูงสุดเมื่อถุงทรายขยับแล้ว แรงเสียดทานเรียกว่าแรงเสียดทานจนมีค่าคงที่ช่วงที่ออกแรงและวัตถุยังไม่เคลื่อนที่แรงเสียดทานจะมีขนาดเท่ากับแรงที่ออกครับโดยแรงเสียดทานจะมีขนาดเปลี่ยนแปลงไปตามแรงที่ออกเช่นถ้าออกแรง2นิวตันแรงเสียดทานก็มีขนาด2นิวตันหรือถ้าออกแรงเพิ่มขึ้นเป็น3นิวตันแรงเสียดทานก็มีขนาดเป็น3นิวตันเราจะเรียกแรงเสียดทาน ช่วงที่วัตถุยังไม่เคลื่อนที่นี ah ่ว่าแรงเสียดทานสถิตครับจนเมื่อวัตถุเริ่มที่จะเคลื่อนที่แต่ยังไม่เคลื่อนที่นะครับแรงเสียดทานสถิตจะมีค่าสูงสุดเรียกว่าแรงเสียดทานสถิตสูงสุดดังนั้นแรงเสียดทานสถิตมีได้หลายค่าครับโดยจะมีค่ามากที่สุดก็คือแรงเสียดทานสถิตสูงสุดครับจากนั้นเมื่อวัตถุเคลื่อนที่ แรงเสียดทานจะมีค่าลดลงมาเล็กน้อยครับเรียกว่าแรงเสียดทานจนซึ่งเมื่อวัตถุเคลื่อนที่ไปแล้วไม่ว่าวัตถุจะเคลื่อนที่ไปด้วยความเร็วเท่าไหร่แรงเสียดทานจนก็จะมีค่าคงที่ครับสรุปก็คือแรงเสียดทานเกิดขึ้นบนผิวสมัมผัสของวัตถุที่ต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุไปบนผิวนั้นครับซึ่งแรงเสียดทานแบ่งเป็นแรงเสียดทานสถิตและแรงเสียดทานจนครับเราลองมาตอบคำถามกันครับ มีกล่องใบหนึ่งวางนิ่งอยู่บนโต๊ะฝืดถ้าไม่มีแรงจากภายนอกมากระทําต่อกล่องคําถามก็คือจะมีแรงเสียดทานเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรครับคำตอบก็คือไม่มีครับ พราะถ้ากล่องวางอยู่นิ่งโดยเราไม่ออกแรงกระทําต่อกล่องก็จะไม่มีแรงสีทานระหว่างผิวกล่องกับพื้นโต๊ะครับคําถามต่อมาแรงสถานจนจะมีค่าน้อยกว่าแรงสถานสถิตเสมอหรือไม่อย่างไรครับคำตอบก็คือ แรงเสียทานจนไม่ได้มีค่าน้อยกว่าแรงเสียานสถิตเสมอไปครับช่วงที่วัตถุยังไม่เคลื่อนที่แรงเสียานสถิตจะมีขนาดเท่ากับแรงที่กระทำต่อวัตถุซึ่งมีได้หลายค่าครับตั้งแต่ค่าน้อยๆจะถึงค่าของแรงเสียานสถิตสูงสุดดังนั้นค่าของแรงเสียทานจนอาจมากกว่าแรงเสียทานสถิตได้ครับเรามาดูข้อสอบโอเนกันบ้างครับข้อสอบข้อนี้เป็นข้อสอบโอเนปี2559 โจทย์มีอยู่ว่าพิจารณาภาพต่อไปนี้แล้วตอบคำถามครับมีภาพอยู่3มภาพภาพกอขอและคอแต่ละภาพนะครับจะมีถุงทรายวางอยู่แล้วก็มีตาช่างสปริงดึงถุงทรายอยู่ครับซึ่งทั้งถุงทรายตาช่างสปริงวางอยู่บนโต๊ะที่มีลักษณะพื้นผิวเหมือนกันครับโดยภาพกจะเป็นช่วงที่วัตถุไม่เคลื่อนที่ภาพขอจะเป็นช่วงที่วัตถุ เริ่มจากเคลื่อนที่ส่วนภาพคอจะเป็นช่วงที่วัตถุเคลื่อนที่ครับคําถามก็คือข้อสรุปใดถูกต้องครับมีทั้งหมด4ตัวเลือกครับคําตอบก็คือตัวเลือก2ครับภาพขอมีแรงสถานสถิตสูงที่สุดอ่เราลองมาดูทีละภาพกันก่อนนะครับในภาพกอวัตถุ อย่างไม่เคลื่อนที่ดังนั้นในสถานเป็นแรงสถานอะไรครับใช่แล้วก็คือเป็นแรงสถานสถิตครับส่วนภาพขอวัตถุเริ่มจะเคลื่อนที่แต่ยังไม่เคลื่อนที่นะครับแรงสถานก็คือจะเป็นแรงเสถานสถิตสูงสุดพอมาภาพขอวัตถุเคลื่อนที่แล้วอันนี้ก็คือจะเป็นแรงสถานแรงสถานจนครับดังนั้นถ้ามาดูที่ตัวเลือก ตัวเลือก1 2 3นะครับตัวเลือกที่ถูกต้องก็คือตัวเลือกที่2ครับภาพขอมีแรงสถานสถิตสูงที่สุดอ่ะคราวนี้มาดูตัวเลือก4บ้างครับตัวเลือก4เขาบอกว่าภาพกอและภาพขอมีแรงสถานสถิตเท่ากันถูกไหมครับอ่าไม่ถูกนะครับเพราะว่าภาพขอเนี่ยเป็นช่วงที่วัตถุเริ่มจะเคลื่อนที่เป็นแรงสถานสถิตที่มีค่าสูงที่สุดครับ ดังนั้นจะมากกว่าภาพกอที่เป็นช่วงที่วัตถุยังไม่เคลื่อนที่เป็นแรงสถานสถิตเฉยๆครับวันนี้เราเรียนรู้อะไรบ้างครับเรารู้ว่าแรงสถานแบ่งออกเป็นแรงสถานสถิตและแรงสถานจนครับแรงสถานที่เกิดขึ้นกับวัตถุช่วงที่วัตถุยังไม่เคลื่อนที่เราเรียกว่าแรงสีานสถิตแต่เมื่อวัตถุเริ่มจะเคลื่อนที่แต่ยังไม่เคลื่อนที่นะครับ แรงเสียดทานสถิตจะมีค่าสูงสุดเรียกว่าแรงเสียดทานสถิตสูงสุดจนเมื่อวัตถุเคลื่อนที่แล้วแรงเสียดทานจะเรียกว่าแรงเสียดทานจนครับแล้วขนาดของแรงเสียดทานจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับอะไรบ้างเราจะไปหาคำตอบในตอนต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ